สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของครูบุ้ง กฎแห่งการดึงดูดความมั่งคั่ง ความคิดคือศูนย์รวมของความมั่งคั่ง ไม่ว่าทุกวันนี้คุณจะใช้ชีวิตแบบไหน เป็นมนุษย์เงินเดือน เป็นพ่อค้าแม่ค้า เป็นกรรมกรใช้แรงงาน หรือทำธุรกิจส่วนตัว คำถามที่ทุกคนมี คือฉันจะดึงดูดเงินเข้ามาหาตัวเองให้มากขึ้นได้อย่างไร ทำยังไงฉันจะหาเงินได้มากกว่านี้ ฉันจะมั่งคั่งกว่านี้ได้อย่างไร หรือฉันจะจัดการกับหนี้สินที่ฉันมีอยู่อย่างไร ในเมื่องานที่ฉันทำอยู่ ก็หาเงินได้แค่นี้ และรายได้ของฉันจะเพิ่มมาจากทางไหน ถ้าคุณคิดแค่ว่า รายได้ของคุณมีช่องทางเดียวจากงานประจำเท่านั้น คุณต้องสลัดความคิดนี้ทิ้งไป ถ้าคุณได้รู้จักกฎแรงดึงดูดแล้ว หน้าที่ของคุณคือ เลือกสิ่งที่คุณต้องการ ถ้าหนึ่งในนั้นคือเงิน คุณต้องระบุไปเลยว่า คุณต้องการเงินเท่าไหร่ เช่น ฉันต้องการเงินหนึ่งล้านบาท ที่ได้มาโดยไม่คาดคิดภายใน สามสิบ วัน หรืออะไรก็ได้ที่คุณต้องการ แต่สิ่งนั้นต้องเป็นสิ่งที่คุณเชื่อว่ามันเป็นไปได้ ขีดเส้นใต้คำว่าคุณเชื่อไว้หนาๆเลยนะคะ เพราะอะไรก็ตามที่คุณคิดและคุณเชื่อมันจะเป็นไปได้เสมอ หน้าที่ของคุณคือการขอและเชื่อว่าจะได้รับ พร้อมทั้งรู้สึกขอบคุณตั้งแต่ตอนนี้เลย ส่วนวิธีการปล่อยให้เป็นหน้าที่ของจักรวาล ถ้าคุณมีหนี้สินล้นพ้นตัว คุณต้องไม่วางเป้าหมายว่าหนี้สินคุณจะต้องหมดไป เพราะถ้าคุณมีเป้าหมายแบบนั้น คุณจะมีหนี้เพิ่มขึ้นตลอดชีวิต เพราะอะไรที่คุณสนใจ คุณจะดึงดูดมันเข้ามา สิ่งที่คุณจะต้องทำก็คือ หันมาสนใจความมั่งคั่งจะดีกว่า แม้วันนี้คุณจะมีหนี้สินก้อนโต คุณก็ต้องหาวิธีทำให้ตัวเองรู้สึกดี ถามตัวเองว่าหนี้ที่คุณมี คุณได้อะไรมาบ้าง และคุณได้เรียนรู้อะไร เพราะความรู้สึกดีๆ จะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาหาคุณเอง เวลาที่คุณอยากได้อะไร คุณต้องหาวิธีการที่จะได้มันมา ไม่ใช่บอกกับตัวเองว่า ฉันไม่มีเงินซื้อ หรือฉันซื้อมันไม่ได้หรอก คุณต้องเอาคำนี้ออกไปจากหัว แล้วเปลี่ยนเป็นคำพูดที่ว่า ฉันซื้อมันได้ มันเป็นของฉัน บอกตัวเองแบบนี้ซ้ำๆทุกวัน อย่างน้อย สามสิบ วัน เพื่อเตือนตัวเองถึงสิ่งที่คุณต้องการ อย่าหันหลังให้กับความต้องการของตัวเอง เพียงเพราะสถานการณ์ไม่เกื้ออำนวย หรือคิดว่าตัวเองทำไม่ได้ การก้าวพ้นขีดจำกัดของตัวเอง คุณต้องเริ่มทำตั้งแต่ความคิดของคุณเอง เพราะอะไรที่คุณคิด มันคือสิ่งที่คุณจะได้รับ ไม่ช้าก็เร็ว ด้วยรักและปรารถนาดีจากครูบุ้ง สวัสดีค่ะ